สนับสนุนโดย Hilux Revo เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh Breeze Power
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา ยาโมจา ลูกมา
ทำอะไรไม่ได้
ยา
มันเป็นภาวะที่บอกไม่ได้มันจะมันจะดำไปหมดก่อนมันเหมือนมันเหมือนอะไรวะ
ช่วย
เราคุ้มครองลูกไม่ได้
หัวใจเหงาหงอย กลับบ้านอีสานวันนี้
ช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับไปที่พี่เอกท่านแรกเลยบทเพลงเมื่อสักครู่เป็นไงครับพี่เอกครับ
เป็นเพลงที่เพราะมาก
อืม
จะถามความรู้สึกก่อนว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาครับ
ผมผมชอบเพลงนี้ตั้งแต่ได้ยินครั้งแรก
อ๋อครับ
แล้วก็พยายามท่องแล้วก็หาโอกาสที่จะฝึกร้องไปเรื่อยๆเข้าใจในเนื้อหานะครับกับการไปทำงานต่างจังหวัด
ครับ
ทีนี้เราอยู่กับรายการวิทยุเนี่ยเวลา มีคนเขามาเล่าให้ฟังไปทำงานจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นแล้วเราได้เคยไปสัมผัสตรงนั้นด้วย
ครับผม
ก็เลยว่า พอเพลงนี้เข้ามารู้สึก
เพลง
ได้ใจเข้าถึงใจ
เพลงนี้ต้อง
แต่ต้นแต่ว่าต้นฉบับเขาร้องทองแดงนะครับพี่โหน่ง
แหมคุณก็ครับกับเขาด้วย เพลงนี้ยากตรงที่มันเสียงสูง แล้วมันต้อง control เสียงแบบเยอะมากแล้วก็พลังหลังจากไอ้ตรงท่อนสุดท้ายสุดเนี่ยแต่ตอนนี้ลุงหนวดกับผมร้องก็พอๆกันแหละฮะผมก็ได้ประมาณนี้ นักร้องที่นั่งอยู่แถวนี้ก็ไม่ได้ว่าดีอะไรหรอกครับ ก็ ไปตามกาลเวลาแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเรามีความรู้สึกว่า ลุงหนวดเข้มแข็งก็คือวิธีการที่บำรุงหัวใจได้ดีที่สุด คือต้องยอมรับว่าเวลาที่มันมันลดแล้วมันลงเนี่ย มันลงได้หลายขยักเหลือเกินผมคงเติมให้ลุงหนวดได้แค่กำลังใจ และอยากเห็นลุงหนวดกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะการกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งหากชนะคุณจะได้ไปเลยหนึ่งแสนบาท
ขอบคุณครับพี่เอกครับ เชิญพี่ไฮายครับ
ชื่นชมนะคะลุงขาที่ยอมรับมันให้ได้ เนาะคนเรามันหนีความจริงไม่พ้นอยู่แล้วในเมื่อมัน มันเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วใครก็หยุดมันไม่ได้ด้วยนะคะมันเศร้าอ่ะเพราะไฮเคยเสียพ่อแล้วไฮก็รู้สึกว่ามันเศร้ามากเข้าใจความรู้สึกเวลาลุงเล่าแล้วลุงจะ มันมันสะอึกอยู่ข้างในอะนะลุงนะพูดถึงเรื่องเพลง ร้องได้สไตล์ลุงได้ได้น่ารักมากถ้ามาเปรียบเทียบกันจริงๆตอนนี้ไอ้เจ้าของเพลงเนี่ยยังร้องสู้ลุงไม่ได้เลยค่ะอย่าดึงผมนะ
ไม่ใช่ไม่ดึงแบบเราไม่ผมมันสวย
อ๋อนึกว่าจะกระชากหัวเราชอบนะเป็นสไตล์ของลุงน่ารักดี
ครับผม
ขอให้ลุงโชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เจอกันอีกครั้งนะลุงนะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญพี่ยงครับ
ใจแกร่งมากใจสุดยอด มากๆเลย สองครั้งสองคราเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่หนักหน่วงมากแต่ว่าเขาก็อยู่ได้ เวลาเขาพูดเนี่ยเขามีแบบเขามีมีเสน่ห์มากเวลาพูด และเวลาการร้องเพลงก็อีกสไตล์หนึ่งซึ่งการร้องเพลงของลุงหนวดวันนี้เป็นการร้องเพลงที่แบบว่า เป็นตัวของตัวเองอ่ะคือไม่ได้เอาลายของพี่เอกมาร้องคือไม่เหมือนเอื้อนเหมือนพี่เอกอะไรเงี้ยเอื้อนด้วยตัวเองแต่จะมีลูกเอ่อเขาเรียกว่าลูกอะไรลูก ลูกเรียนแบบนิดๆแล้ว
ครับคือชอบสไตล์ของพี่เอกอยู่แล้ว
ฮะ
หลายๆเพลงก็จะนะ
ลองร้อง
พอ
จะร้องก็ไม่ให้ร้อง
ก็อยากจะบอกลุงหนวดว่า ถือว่าเริ่มต้นกันใหม่กับชีวิตใหม่ของลุงหนวดกับจันทร์พันดาวเนาะ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ มาที่น้องก๊อฟครับเป็นยังไงบ้างครับ
เพลงเพราะมากแล้วก็ร้องแบบมี inner ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อยากจะ ให้กำลังใจลุงหนวดนะฮะก็อยากจะบอกว่า
ขอบคุณครับ
คนที่แบบไม่เคยทำอะไรเลยนะครับนั่นก็คือ คนที่ไม่เคยล้มครับ นะวันนี้ เราล้มแล้วเราก็ ลุกขึ้นมาใหม่แล้วเราก็สู้กับมันครับวันนี้ลุงหนวดมีครอบครัวที่น่ารักมาก
ครับ
ก็อยากจะให้ลุงหนวดมีความสุข ต่อไปหลังจากนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับน้องก๊อฟครับ เชิญน้องน้ำหวานครับ
นับถือน้ำใจคุณลุงมากค่ะวันนี้คุณลุงมาเรียกได้ว่าให้กำลังใจเนาะคนที่อยู่ทางบ้านที่อาจจะล้มเคยล้มเหมือนคุณลุงหรือว่าอาจจะหนักกว่าก็ถือว่าชีวิตของคุณลุงสุดยอดมากค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้องน้ำหวานครับ คุณผู้ชมครับชีวิตของคนเรานั้นก็เหมือนลมที่พัดผ่านบางคนผ่านมาเพื่อเป็นศัตรู บางคนผ่านมาเพื่อเป็นคนรัก แต่สุดท้ายครับคุณผู้ชม ทุกคนจะต้องผ่านไป เมื่อเกิดการพลัดพรากเกิดขึ้น เราจำเป็นต้องทำใจความเจ็บปวดในวันนี้ยังคงอยู่
ครับ
มันก็เหมือนแผลเป็นที่เวลาเราโดนมีดบาด แต่ก็เป็นแผลเป็นที่ทำให้เรานึกถึงเรื่องราวดีๆ
ครับ
ไม่ใช่ซ้ำเติมตัวเองผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่โหน่งและทุกๆคนที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ หลังจากที่ฟังเรื่องราวของต้องบอกว่าหนุ่มอายุ สี่สิบ กว่าๆไปแล้ว มาเจอหนุ่มอายุ เจ็ดสิบ กว่าๆกันบ้าง ที่เขายังคงต้องดูแลครอบครัวและนำพาเรือของครอบครัวของเขานี้ไปถึงฝั่งให้ได้ไปชมเรื่องราวของเขาพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับผมลุงเนี้ยวนะครับอยู่บ้านแหลมทองหมู่เก้าตำบลคิ้วลายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีวันนี้มาในรายการจันทร์พันดาวเพื่อหาเงินรักษาตัวเพื่อนำไปตัดผ่าหลังเพราะหลังกระดูกทับเส้นรู้สึกปีนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีมันก็รู้สึกปวดหลังเป็นกำลัง บอกแล้วบอกฟัง บอกฟังนี่นางขวัญอ่อนหาว่าอายสอนเมื่อตอนที่เจ้าจากนา หลีกทางให้คอย คอยสีไป เป็นดาราไปเด่นดังในเมืองฟ้า
คือก็ชอบให้แกร้องให้ฟังทำงานไปด้วยมันก็มีความสนุกสนาน
พอเห็นแกขยันขันแข็งก็เลยให้แกมาลองทำปรากฏว่าแกทำได้ค่ะแล้วก็ทำได้ดีด้วยก็สงสารในความสงสารก็คือจริงๆก็ไม่อยากให้แกทำ
น้องนิ้งน้องเพชรมาช่วยพี่ใหญ่รดต้นไม้เร็วหมายถึงลูกสาวก็ส่งตลอดเขาหากินคนเดียวทางลูกเขยก็คือทำงานไม่ไหวเพราะเขาเกิดอุบัติเหตุสองครั้งรอเบี้ยยังชีพแต่ละเดือนก็แค่พันสองรู้สึกน้อยใจแต่ไม่ถึงก็คิดสั้นอะไรหรอกก็สู้ไปจนกว่าจะหมดลมเพราะตอนนี้ก็เจ็ดสิบแล้วก็ถือว่ากำไรชีวิตของลุงเนี้ยว จะฟังเพลงพ่อใหญ่ไหมพ่อใหญ่จะร้องเพลงให้ฟังเพื่อหลานหลานรักมากรักสุดหัวใจลูกด้วยและป้าพรหมายถึงครอบครัวไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบได้แล้ว
ขอต้อนรับคุณลุงเนี้ยวสวนจุ้ยครับหมายเลขสี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะฮะจากการทำงานลุงเนี้ยวครับโอ้โหหนักมากยกอิฐยกอะไร
ครับกากรรมกากรรมในแบบ
ทำกี่โมงถึงกี่โมงครับลุงเนี้ยว
ทำตั้งแต่เริ่มเจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ก็ไปถึงสี่โมงถึงห้าโมง
ยกอยู่อย่างนั้น
ครับยกมีหลายแผนกที่ลุงเนี้ยวทำได้ทุกทุกทุกแผนก
ครับ ครับผม ครับ
หมายถึงปั่นปั่นอิฐออกมา
ครับ
แล้วก็ยกอิฐ แล้วตากอิฐแล้วก็เรียงอิฐ
คือทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับอิฐลุงเนี้ยวครับอายุเจ็ดสิบแล้วหนักเกินไปไหมครับทำไมไม่หยุด
ครับ ก็ คือหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้เพราะ หาเลี้ยงครอบครัว หาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงหลาน ก็
ลูกเขยลูกเขย
อ๋อลูกเขย รถเครื่องคว่ำเขาก็ทำงานช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้แล้วก็ประสาทไม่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 คืน
ที่เดี๋ยว เมื่อก่อนนั้นนี้ช่วยกันทำมาหากิน
ครับ
แต่วันหนึ่งลูกเขยเกิดประสบอุบัติเหตุนั่นคือท่านแรก
เส้นสมอง
ครับนั่นคือท่านแรก
ครับ
ก็ทำให้ลุงเนี้ยวต้องดูแลท่านที่สองอีก
ขั้นที่สองก็อุบัติเหตุเหมือนกัน
เช่นเดียวกัน
ครับเช่นเดียวกันบาดเจ็บ
บาดเจ็บเหมือนกัน ก็กลาย
ปางตายเหมือนกัน
ตอนปัจจุบันนี้ลุงเนี้ยวเกิดอาการนะครับกระดูกทับเส้นประสาทมีอาการปวดหลังอยู่ตลอดเวลา อยู่อย่างนี้นะฮะ อายุเจ็ดสิบแล้วนะครับยกอิฐไม่ใช่ว่าลุงเนี้ยวไม่อยากหยุดรักษาตัวแต่หยุดรักษาตัวไม่ได้ เพราะที่บ้านต้องดูแลทั้งหลานลูกเขยรวมทั้งภรรยาด้วยเห็นบอกว่าภรรยา แม่พร
ก็
เป็นโรคหลายโรคหนักกว่า
หลายโรคกระดูกกระดูกสันหลังหัก
เป็นโรคอะไรบ้างครับ
แล้วก็มีโรคหัวใจโรคไขมัน
ครับ
แล้วก็ความดันโลหิตสูง
เลยทำให้ลุงเนี้ยวหยุดไม่ได้แต่อาการพวกนี้ถ้าไม่รักษามันจะเรื้อรังและถึงขั้นบางครั้งอาจจะเดินไม่ได้ กลัวไหมครับลุงเนี้ยว
ก็ไม่กลัวถือว่าถึงคราวก็ตายก็ยอมตาย
ลุงเนี้ยวเอากำลังใจมาจากไหนครับดูแล้วดูไม่ได้ไม่ได้ท้อแท้กับชีวิตเลย
ก็กำลังใจจากครอบครัวกำลังใจครอบครัวกับป้าพรแล้วก็หลาน
ครับ
เพื่อหลานสองคนยังไงก็ต้องยอมตายเพื่อหลาน
คุณผู้ชมครับมันเป็นคำพูดสั้นๆคนเราเวลารักใครอย่างบริสุทธิ์ใจแล้วไม่ต้องไม่ต้องมีเหตุไม่ต้องมีผลผมก็เลยจะถามว่าทำไมลุงเนี้ยวต้องทำงานหนักขนาดนี้ รักครอบครัว รักหลานทุกอย่างจบ แค่นั้นเองสวัสดีครับแม่พรครับ
ค่ะ
ครับแม่พรมีอะไรอยากจะพูดกับสามีเราสักนิดไหมครับ
ค่ะ ภูมิใจมากค่ะ
ครับ
ที่เขาต่อสู้มา รักเขามากห่วงเขามากค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะจริงๆผม อยากเห็นมีการกอดหอมแก้มกันจังเลยลุงแต่ว่าผมผมรู้สึก
แก่แล้ว
อะไรนะครับ
แก่ แก่แล้วเขาคงไม่กล้ามาหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ลุงลุงเนี้ยวครับเจ็ดสิบไม่น่าเขินแล้วนะผมว่า รุ่นนี้เนี่ยนะ รุ่นเนี้ย รุ่นนี้ไม่น่าเขินแล้วนะผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาแล้วเนี่ย เจอนะเอาแล้วนี่ไง อุ้ยหลานหน้าตาน่ารักจังเลยลูก
ครับ
ยายอาภาพรอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีเดียววันเดียวเดือนเดียวกัน
ปีเดียว
อ๋อ
ปีเดียววันเดียวเดือนเดียวกัน
วันเดียวเดือนเดียวกันด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเนี้ยวครับเกิดวันเดียวกันเลย
วันเดียว
ปีเดียว
ปีเดียวและเดือนเดียวกัน
เดือนเดียวกันด้วย
นี่จับมือกันมาเกิดแล้วตอนที่ลงมาเกิดเนี่ยจับ
ไม่ใช่ บังเอิญมากเลยแม่พรจ๋า
ดี
หอมแก้มหอมแก้มลุงเนี้ยวให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห ขอบคุณแม่พรฮะขอเสียงปรบมือให้แม่พรหน่อยครับ ถึงจะมีกำลังใจที่ดีคุณผู้ชมครับครอบครัวของลุงเนี้ยวยังคงต้องการกำลังใจจากคุณผู้ชมครับด้วยการพิมพ์หมายเลขสี่ครับแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 แปด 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 ครับเป็นกำลังใจให้กับลุงเนี้ยวด้วยกับเพลงที่ชื่อว่า
อีลุปตุ๊บป่องครับ
เชิญครับ
บอกแล้วบอกฟังบอกฟังให้นางควันอ่อนหาว่าอายสอนเมื่อตอนที่เจ้าจากมา หลีกทางให้คอยคอยสีไปเป็นดาราไปเด่นดังในเมืองฟ้า เศร้าเศร้าอย่าในมา ห้ามคอยบอกแล้วบอกฟังบอกฟังอย่ามานั่งร้องไห้ บ่เชื่อฟังไผ่พลาดแล้วยังไงจึงนั่งตาลอยไผ่ว่าที่เป็นดาวเด่นและมันเพชรเลิศลอยจนตรงอุดเสื่อมมือซอยดูแม่สาวน้อยสมใจแท้ดี เดี๋ยวนี้เธอเป็นเทพีที่แสนประหลาดเป็นยังจึงอุ้มบาทความพิศวาสมาทำให้พี่ อยู่บ้านดีๆกลับนี้ไปให้เขาเฮ เดี๋ยวก็ต้องกล่อมลูกนอนเปล สมัครคักแท้เด้ลูกบ่มีพอ อีลูกปุปองไปท้องกับใครมา อยากเป็นดารา ว่าจังได้ก็ไม่ลีลอ รีบเข้าสยามอวดว่าตัวงามรูปหล่อก็มั่มเสียจนให้พอแล้วก็มาหล่อเมตตาจากแม่ ขอบคุณครับ
นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ร้องบนเวทีครับ
ก็สี่สิบห้าสิบปีแล้วสี่สิบกว่าปี
สี่สิบห้าโอ้โหความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ห่างเหินเวทีมา ระยะนี้เนี่ยแล้วอีกอย่างแก่แล้วเหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อย
ครับ ครับแต่พอมีสาวๆมาแตะแล้วเป็นไงครับเมื่อกี้
มันก็รู้สึกมีกำลังใจ กำลังใจไม่รู้มันมาแต่ไหน้
น่ารัก โอ ยน่ารักผมแอบหันไปมองนะฮะแม่พอนะได้นะ
กำลังใจมัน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 มีขึ้นมาเอง
เอาละช่วงนี้เราพักสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาในรายการจันทร์พันดาวครับ
อยากได้ความรักแบบลุงนะเหมือนลุงกับป้ารักกันแบบเนี้ย
ง่ายมาก
ทำไงอะคะ
รอตอนหนูเจ็ดสิบแล้วหาใครสักคนแต่งแล้วก็ แล้วก็เดินอย่างนี้เลยอ่า